เฮ้ยตกใจเลย เออไม่แกล้งแล้วนอนไปนอนไปเออ ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วอืมนอนไม่แกล้งแล้ว นอนนอนอ่ะนอนดีๆ นอนดีๆ เอ้ สบายเนาะ มีหมอนหนุนด้วยอ่ะอุ๊ย มองแรง <laughs> มีหมอนหนุนด้วยอ่ะเอ๊ะ อ้าว ง่วงนอน อ่าง่วงนอนโน สบาย มันสบายอะไรขนาดนั้นน่ะ ฮะ เธอ กระดิกหางอยู่นะกระดิกหางอยู่ <laughs> เอ้ยดูนอนเก็บเก็บขาเนี่ยมันเคี้ยวจังเลย ฝันดีน่าดูเลยเนอะ เนอะ <laughs> โอเค นอนนะนอนเออนอนว้ายนอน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  อืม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 เออเออ อันไหนอันไหน อย่าเอามาฉีดแล้วนะ <laughs> อ่า ง่วงนอนแหละเออรู้แล้วรู้แล้วไม่กลัวแล้วนะ